สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งรายการจิตตื่นรู้ธรรมกับชีวิตค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นการนำเสนอบันทึกเสียงนะคะของหลวงพ่อสมภพโชติปัญโญนะคะซึ่งท่านได้เทศถึงพระอรหันต์ดูแบบไหน อริยะคือแบบไหนที่เชื่อว่าหลายคนนะคะโดยเฉพาะสายจิตวิญญาณของไทยเราก็คงจะสงสัยพระอรหันต์เป็นแบบไหนมันมีสภาวะแบบไหนนะคะอ่ะวันนี้ค่ะจะได้คำตอบจากคลิปนี้ค่ะไปร่วมรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
เอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันตเรนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาปิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจชิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไปอย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูกยี่สิบคน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ คนเป็นโสดาบันยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตัญเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักกุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆ ไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักแต่ละมันลั่นมันลั่นคือจำมั่มดีใส่มากอกดึกอีกคึก เมื่อจากซิกบลาจอ เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังใหม่บืออยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนคดจุงง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เราจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติว่า มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ขอข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่เก้า ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่เก้าทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลยสิบกว่าสูตร สิบเอ็ดสูตรเห็นจะได้หรือเก้าสูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำท่าหายเบ้อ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 บริผันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหายพอเขามาห่อแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพามเนสมณพราหมณ์เราได้ เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่สี่สิบสามข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ เอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมันยังหิพันทะเลนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาวิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจชิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูกยี่สิบคน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ คนเป็นโสดาบันยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองว่าเอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตันเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆ ไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักเทละมันลั่นมันลั่นคือจำมั่มดีใส่มากอกดึกอีกเคิก เมื่อจากซิกบลาจอ เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังใหม่บืออยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนคดจุงง อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เราจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์ละห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติว่า มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังขมาขมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง พอข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่เก้า ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่เก้าทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลยสิบกว่าสูตร สิบเอ็ดสูตรเห็นจะได้หรือเก้าสูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกะมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเบ้อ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 บริฝันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหายพอเขามาห่อแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่สี่สิบสามข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ เอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ในปัจจุบันนี้ได้ยินแต่คำว่า อาจารย์ต่างๆเป็นพระอริยะ หรืออริยบุคคลโยมหรือพระภิกษุ ปฏิบัติธรรมอย่างไรจึงเรียกว่าพระอริยะ หรืออริยสาวกในพระธรรมวินัยของพระศาสดา รดน้ำมนต์ทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกว่าอริยะได้หรือไม่ สาธุขออนุโมทนา ในนี้มีอริยะแต่งตั้ง พวกเราไปหาแต่งตั้งกันเองลงหนังสือโฆษณา พระอรหันต์หรืออรหมุนก็ไม่รู้ละ ย่านเป็นอรหมุนสลายกว่า หมุนให้หารายได้ โฆษณาสยังคาเหวะโคสิเตปริจชิตวาสัทธัมมังอัญญมัญญังหิพันตเรนะลากิเลสวัตถุสุสยังคาเหวะโคสิเตเตนะเตนะวิทาวิตา มนุษย์ทั้งหลายจะตกอยู่ภายใต้อำนาจครอบงำของกิเลสวิ่งพล่านอยู่ไปมา หลังจากนั้นจะตกอยู่ในภาวะสงครามแห่งการโฆษณา เมื่อโฆษณาถูกใจปริจชิตวาสัทธัมมังก็ขว้างทิ้งพระสัทธรรม อัญญมันยังหิพันทะเลวิ่งตามสิ่งที่ตนเองชอบใจก็ทะเลาะกันเป็นหมู่ นี่พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้พระปายาเส พระปาราสิริยะพระอรหันต์ท่านก็พูดไว้อย่างนี้ก่อนที่จะตาย ความจริงอริแปลว่าข้าศึก ยะแปลว่าไป ผู้มีจิตใจไกลห่างจากข้าศึกคือกิเลส ระดับแรกๆอริยบุคคลรุ่นแรกไกลห่างจากสังโยชน์สาม เรียกว่าโสดาบันสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลพัตตปรมาส ผู้ที่จะไกลห่างจากสังโยชน์สามนี้ต้องมีศรัทธามั่นคงศีลมั่นคงจาคะมั่นคงปัญญามั่นคง ธรรมที่กล่าวมาเมื่อกี้เป็นองคุณของพระโสดาบัน เรียกว่าโสตปฏิยังคะ ไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชเหาะเหินเดินอากาศ บอกเลขบอกหวยออกเหรียญมาไม่รู้กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เกี่ยวกัน พระเทวทัตเก่งมาก สามารถจำแลงแปลงร่างเป็นเด็กตัวน้อยๆมีงูพันคอมีงูเป็นเทริส เข้าไปในวังของพระเจ้าอาชาติศัตรู เขาไปนั่งอยู่ในตักจนหวาดกลัวแล้วก็บอกเราคือเทวทัตไม่ต้องกลัวคลายจิตออกมา แต่นั่นก็ยังไม่เป็นอริยะ เป็นโสดาบันไม่ได้ นางวิสาขามีลูกยี่สิบคน บรรลุโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ คนเป็นโสดาบันนี่ยังมีผัวมีเมียอยู่นะไม่เกี่ยวกับการมีฤทธิ์มีเดชแต่จิตใจเขามั่นคงในธรรมสี่ประการนี้ อันนี้ต้อง คงจะอธิบายกันเองในวันหลัง ขอให้เข้าใจไว้ก่อนเพราะฉะนั้นคำว่าอริยะบุคคล อริยะโน้นอริยะนี้เราอาจจะ รู้ได้ยาก ถ้าจะเชื่อตามคำโฆษณาก็คงจะมากอริยะ ถ้าอยากรู้จริงๆก็เรานี่แหละพากันปฏิบัติธรรมให้ดีๆถ้ามีศรัทธามีศีลมีจาคะมีปัญญามั่นคงตั้งปัญหาถามใจตนเองมาเอาไหมห้าสิบล้าน เขาจะจ้างให้ไปถือศาสนาอื่นเอาไหมถ้ามันตอบว่าเอาอยู่ในใจก็แสดงว่าเรายังไม่เป็นอริยะ ยังเป็นอริเยอะอยู่ หรือว่าอริยากอยู่ ถ้าบอกว่าไม่เอาหัวเด็กตีนขาดก็ไม่เอาถ้าจะให้ฉันหนีจากพระรัตนตรัยนี้ ตายเดี๋ยวนี้ก็ยอมตายอวินิปาตธรรมโมไม่ตกต่ำไม่ก้มหัวให้ความชั่ว ฝันกลางคืนลูกเขาเมียใครงามๆหยาดเยอะเหมือนเทวดามาขอนอนเป็นเมียน้อยก็ไม่เอาในฝัน ถ้าเป็นพระฝันก็เป็นพระอยู่ในฝันไม่ยอมล่วงละเมิดในสิกขาบทอันเป็นเบื้องต้นในพรหมจรรย์นั่นเป็นเครื่องวัด ตัวเราเองจะรู้เองปัจจตันเยวะญาณังอุปชติความรู้เฉพาะตัว เป็นปัจจตัง คนอื่นรู้ไม่ได้ ถ้าคนนั้นไม่มีธรรมะระดับเดียวกัน ในสมัยพุทธกาลพระอรหันต์องค์หนึ่งชื่อว่าลักกุณะ กุตกะภัททิยะ ตัวค่อมๆหลังงอๆไปไหนเพื่อนซับมากอกเล่น พระอื่นพระ ปุถุชนเห็นเอามือลูบหัวเข้าใจบาเนนตัวค่อม โอ้ยคือเป็นตะหักเทละมันลั่นมันลั่นคือจำมั่มดีใส่มากอกดึกอีกเคิก เมื่อจากซิกบลาจอ เขาไม่รู้จักพระอรหันต์เลยดู แต่พระเทวทัตโด่งดังคับฟ้า สุดท้ายเดี๋ยวนี้ยังใหม่วืออยู่นรกผล เพราะเหตุนั้นรู้กันยากนะ ถ้าอยากรู้ก็รู้ตนเองเสียประพฤติปฏิบัติธรรมให้ดีๆมีศรัทธามั่นคงไหม มาปฏิบัติธรรมตีหนึ่งตีสองหรือนอนขดจุงงู อยู่ในมุ่งผลยันตายมูมนังสบลาบมาเลยจังว่าเจ้าของเป็นอริยะก็มีกิเลสมันพาเป็น เพราะนั้นอริยะนั้นไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ทางวิชาการมากๆก็ได้ เราจบด็อกเตอร์กิเลสกับด็อกเตอร์นำ กิเลสมันก็จบด็อกเตอร์เหมือนกัน เราจบมหากิเลสมันก็มหา มันก็ยิ่งเป็นกิเลสที่เก่งสลับซับซ้อน เพราะฉะนั้นคำว่าอริยะนั้นเราจะรู้เองเมื่อเราประพฤติปฏิบัติไปความโลภของเราลดลงความโกรธลดลงความหลงลดลงราคะโทสะโมหะเบาบางจางคายลง หมดไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โลภะโทสะโมหะราคะ เบาบางไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นจะเป็นอริยะ รุ่นแรกๆรุ่นโสดาบันถ้าหมดไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไปแล้วครึ่งหนึ่งสกิทาคามีผู้มาเพียงครั้งเดียว มีอารมณ์และห้อยหาอารมณ์ของกามของโลกในเพียงครั้งเดียว แต่สมมติ มีความคิดในเรื่องนี้ปั๊บ รู้ทันปั๊บทีเดียวหายไปเลยวันนั้นไม่ย้อนกลับมา นี่ภาวะจิตอย่างนี้ หรือว่าตายไปแล้วมาเกิดในโลกนี้เพียงครั้งเดียว ถ้ามันเบาบางไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อนาคามี ไม่มาอีกเลย non returner ถ้าหมดไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็หมดจบกิจพรหมจรรย์ ไม่ต้องเกิดไม่ต้องตายวิญญาณังอัตถังคมาคมาวิญญาณอัสดงคตอนิสสิโตจะวิหรติไม่แอบอิงใดๆไม่ต้องไปแอบอิงการเกิดไม่ต้องแอบอิงการตาย จากมันไปใส่กับสร้างหัวมันเบิ่งเอาเอง ออกข้ามไปนิดหนึ่งที่บอกว่า รดน้ำมนต์พ่นน้ำมันทำรูปเหมือนทำเหรียญจำหน่ายเรียกอริยะได้หรือไม่ อันนี้คงจะไม่ต้องเสียเวลาตอบ อยู่ใกล้วัดบ้างไหมเปิดพระไตรปิฎก เล่มที่เก้า ศีลขันธวรรค ทีฆนิกายศีลขันธวรรคเล่มที่เก้าทั้งเล่ม พระพุทธเจ้าจะเล่าให้ฟังหมดตั้งแต่พรหมชาลสูตรสามัญญผลสูตรไปเลยสิบกว่าสูตร สิบเอ็ดสูตรเห็นจะได้หรือเก้าสูตรเนี่ย จะพูดถึงเรื่องรดน้ำมนต์พ่นน้ำมันสักกำมอมเสกบาลเครื่องรางของขลังปุกปุกเสกเสกเป่าเป่า พระภิกษุที่เป็น ภิกษุในธรรมวินัยนี้เว้นขาด ไม่ใช่เว้นครั้งเดียวแต่เว้นขาด โมเมนต์ทำทาหายเบ้อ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 บริผันมาสาปัจจวาเด้ เห็นยังพอบางคนหายพอเขามาหอดแล้วเจิมจับจับจับ ในหนังสือเล่มนี้จะบอกให้เรารู้เอง ไม่จำเป็นต้องตอบ พระภิกษุในธรรมวินัยนี้ยถาปเนเกสมณพราหมเนสมณพราหมณ์เราใด เราหนึ่งกินก้อนข้าวของชาวบ้านคามะนิคมราชธานีคือหบดีมหาศาลพามหาศาลในแว่นแคว้น ยังหลอกลวงเขากินด้วยเดรัจฉานวิชาเป็นหมอเสกหมอเป่าหมอทำ น้ำมนต์หมอกันลูกศร หมอทำนายทายทักดวงดาวดาราต่างๆเลิกต่างๆภิกษุในธรรมวินัยนี้เธอเว้นขาด กินก้อนเหล็กแดงเผาไฟตายครั้งเดียวดีกว่ากินอย่างนั้นหลอกลวงเขากินตายไปตกนรกหลายภพหลายชาติ ว่าอย่างนี้คงจะถูกด่าเป็นกระบุงอีกทั่วประเทศไทย ไปเปิดหนังสืออ่านเอาเองก็แล้วกันพระไตรปิฎกเล่มที่เก้าทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค ทุกทุกสูตรจะพูดถึงมหาศีล มัชฌิมศีลจุลศีลศีลน้อย ศีลกลางศีลใหญ่สี่สิบสามข้อมันเหมือนกันหมด เอาผ่านไปนะ
ค่ะจบแล้วค่ะสำหรับคำเทศของหลวงพ่อสมภพนะคะที่ได้พูดถึงอริยะ นะคะเป็นแบบไหนรวมถึงพระอรหันต์นะคะเนื่องจากนะคะอย่างที่เราเห็นนะคะว่านะคะในยุคนี้ค่ะมีทั้งฆราวาสและรวมถึงพระภิกษุสงฆ์ส่วนหนึ่งค่ะก็มีในเรื่องของการโฆษณา เกี่ยวข้องเงินหรือข่าวสารที่เราเห็นนั่นเองท่านจึงได้เทศบอกก่อนนะคะเสียงของท่านนี้เทศ นะคะไว้นานแล้วหลายสมัยแล้วซึ่งตอนนี้ท่านก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะสิ่งที่ท่านเทศอยู่ยังใช้ได้ในยุคปัจจุบันเลยอย่างที่เราเห็นข่าวสารต่างๆฉะนั้นค่ะไม่ว่าเรานะคะเป็นฆราวาสหากวันนี้ค่ะเราสนใจด้านจิตวิญญาณเมื่อไหร่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการโฆษณานะคะการโฆษณาการหาเงินค่ะและเราอ้างว่าเราเป็นอริยะนะคะหรือพระอรหันต์ตรงนี้ต้องพิจารณาตนเองด้วยนะคะบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นแต่คนอื่นอาจกำลังจะมองเห็นอยู่นะคะนี่ก็คือสำหรับนะคะคำสอนของนะคะหลวงพ่อสมภพนะคะซึ่งอาจารย์เห็นว่ามีประโยชน์และใช้ได้จนปัจจุบันสำหรับนะคะคำว่าพระอรหันต์นะคะมีสภาวะแบบไหนและสิ่งที่เราเห็นอยู่ที่มีการโฆษณาประกาศถือว่าเป็นพระอรหันต์หรือไม่แต่ถ้าจะให้ดีนะคะหลักคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้เคยพูดไว้แม้กระทั่งคำสอนของท่านอย่าเพิ่งเชื่อท่านค่ะให้ลงมือปฏิบัติฉะนั้นเราชาวพุทธค่ะเราเป็นนะคะเป็นชาวพุทธเรานะคะควรที่ ควรที่เราจะปฏิบัติด้วยตัวของเราเองและตื่นรู้ด้วยตัวเองค่ะและนะคะเจอสภาวะนั้นด้วยตัวเองค่ะและเราก็จะเข้าใจค่ะ